สถิติย้อนหลัง 6 ปี คนไทยถูกปฏิเสธวีซ่าเชงเก้นกี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงโควิดที่ผ่านมา มีสถิติที่น่าตกใจมาก แล้วก็หวังว่า นี่คือ มีสถิติล่าสุดถึงแค่ปีที่แล้ว 2021 นะครับ 2022 ยังไม่ออกเพราะว่ายังไม่ครบปี ฉะนั้น หวังว่าในปีนี้คงจะดีขึ้น <laughs> เพราะว่าอันนี้คือสถิติโดยรวมนะครับ ปีเดี๋ยวลิงก์ตรงนี้จะลงไว้ใต้วิดีโอก็มาดูกันเองได้ ปี 2021 นี่ครับ Thailand ให้ดูตรงแค่อันนี้อันเดียวเลยเปอร์เซ็นต์นี้นะครับ not issue rate for uniform visa ก็คือไม่ได้รับการออกวีซ่านะครับ เอาเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือ 13.3% โอ้โห ตาย คือ 10 ก็แปลเท่ากับว่า 10 คนอาจจะโดนปฏิเสธสัก 1 คนหรือ 2 คนอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ แต่จำนวนคนขอวีซ่าในปีที่แล้ว ซึ่งปี 2021 นี้เป็นปีที่ มีปัญหาเรื่องโควิดแบบเต็มปีเลย ก็คือมาตรการกีดกันอะไรต่างๆ จำนวนคนขอวีซ่าในปี 2021 ก็คือ 32,000 คนเท่านั้นเอง ตามหัวข้อเราบอกว่าย้อนหลัง 6 ปีใช่ไหมครับ จำไว้นะครับ 2021 นะครับ 13.3% พอ 2020 คือเราจะย้อนไปเรื่อยๆนะครับ 2020 ดูแต่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ ปฏิเสธอยู่ 8% ซึ่งก็เป็นปีที่ โควิดมาตอนประมาณเดือน 3 ก็เกือบเต็มปีเหมือนกัน ก็ปฏิเสธ 8% จำนวนคนขอวีซ่า 76,000 แล้วพอมาดูปีก่อนโควิด ซึ่งเป็นปีที่การท่องเที่ยวเฟื่องฟูที่สุด ปี 2019 ปฏิเสธแค่ 3.9% อันนี้คือเป็นการสถิติเฉลี่ยทุกประเทศในยุโรปนะครับ ที่คนไทยขอวีซ่าเชงเก้น เพราะว่ายุโรปใน เขตเชงเก้นเนี่ยมีถึง 26 ประเทศ ก็เฉลี่ยแล้วเนี่ย 2019 ปฏิเสธแค่ 3.9% มีคนขอถึง 337,000 คน เห็นไหม ช่วงโควิดเนี่ยคนขอน้อยลงมาก ก็แน่แหละ เพราะว่าบางส่วน ตอนช่วง ทั้งปี 2020 ก็ ส่วนใหญ่จะไม่ให้ท่องเที่ยวนะครับ มีแค่ขอวีซ่าเยี่ยมเยียนไปได้บางส่วน แล้วก็ 2021 ก็ มีห้ามไม่ให้เข้าเลยแบบสมบูรณ์เลย คือไม่ให้ใครเข้าเลยสำหรับ ท่องเที่ยวด้วยเยี่ยมเยียนก็แทบไปยากลำบากก็ สักครึ่งปีแรกเลยในปี 2021 พอมาปี 2018 นะครับ ก็ปฏิเสธ 3.3% ขอวีซ่าทั้งหมด 330,000 คน ปี 2017 ปฏิเสธ 3.1% ขอวีซ่า 304,000 คน ปี2โอ้ยนี่มันไม่ใช่ 6 ปีแล้วนี่มัน 7 ปีอ๋อ6 ปี 6 ปี ปี 2016 3.2% ขอวีซ่า 278,000 คน คือจำนวนการช่วงก่อนโควิดจำนวนการปฏิเสธเปอร์เซ็นต์การปฏิเสธวีซ่าค่อนข้างต่ำแต่ต้องไปเจาะแต่ละประเทศด้วยนะ อันนี้คือสถิติเฉลี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกประเทศจะปฏิเสธแค่ 13.2% แต่จำนวนคนขอวีซ่าที่เป็นคนไทยที่ขอวีซ่าเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเลยใช่ไหมก็จากปี 2016 เนี่ย 270,000 ก็มาเป็น 300,000 เป็น 330,000 340,000 แต่มาเจอโควิดซะก่อนก็เลยสะดุดแล้วอัตราการปฏิเสธก็สูงด้วยใช่ไหม 3% ต้นๆมาตลอดเลยตอนนี้กลายเป็น 13.3 แต่ ก็เดาเอาว่าเป็นเพราะว่าเรื่องของโควิดเขาก็ เข้มงวดมากขึ้นก็หวังว่าปี 2022 นี้จะโอเค นะครับเพราะว่าเปิดกันอย่างสมบูรณ์แล้ว ทีนี้เรามาดูกันทีละประเทศนะครับเอาเป็นว่าขอ 2021 อย่างเดียวแล้วกันนะครับมันเยอะ ยังไงก็ถ้าดูจะดูย้อนหลังปีก่อนๆก็คงมาดูกันเองในนี้นะ เพิ่งมันจะมีแยกปีไว้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเลือกเป็นอย่างที่พูดตอนแรกเมื่อกี้เนี่ยก็คืออันสุดท้ายนะครับSchengen Visa Statistic by Third Country แต่ที่กำลังเปิดอยู่ตอนนี้คืออันที่2 Country Specific Schengen Visa Statistic ก็คือตามเนี่ยก็คืออันนี้ ซึ่งเอาแบบเรียงตามตัวอักษรนะครับเอาแค่บางอันนะครับไม่ได้เอาทั้งหมดอย่างออสเตรียนะครับ ปฏิเสธวีซ่า 10.45% นี่ไงไอ้ที่เยอะๆเบลเยียมนะครับเฮ้ย 35% เลยเหรอ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นปีโควิดแล้วนะนี่ปี 2019 ก่อนโควิดนะครับเบลเยียมปฏิเสธ 6.5% เดนมาร์ก อันนี้ 2021 ปฏิเสธโห 26.66% ไม่เข้าใจเหมือนกันช่วงโควิดโอเคคุณก็ให้ไม่ให้คนท่องเที่ยวเข้าอยู่แล้วซะส่วนใหญ่แต่ว่าฉะนั้นที่โดนเยอะก็เป็นคนเยี่ยมเยียนซึ่งสถิติทำไมจะต้องสูงขึ้น ฉะนั้นใครโดนปฏิเสธในปีที่แล้วเนี่ยไม่ต้องเสียใจนะครับเขาก็จิตตกกันอยู่แล้วไงเขาก็เลยเนี่ยตั้ง 26% จะบ้าหรือไงไม่รู้เราก็เลยต้องตีคู่กันไปนิดนึงเดนมาร์กปี 2019 8.1% นะครับ ฟินแลนด์อันนี้กลับจะคาดไม่ถึงเลย ปฏิเสธแค่ 4.88% นะครับปี 2021 ตอนแรกเรานึกว่าฟินแลนด์จะปฏิเสธเยอะซะอีกเพราะว่าค่อนข้างเคี่ยวกลายเป็นว่าเปอร์เซ็นต์ก็น้อยแฮะ ฝรั่งเศส ปฏิเสธ 7.39% เยอรมนีโอ้อันนี้เยอะแฮะ 9.26% เหมือนเป็นการ test ไปในตัวว่าประเทศไหนให้วีซ่าง่ายกว่ากันประมาณนี้เลย แล้วก็อิตาลี 8.58% ออฟลืมให้ดู 2019 ฝรั่งเศสเมื่อกี้ 7 จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพอปี 2019 ก่อนโควิดก็ 4.29% เท่านั้นเอง แต่ปฏิเสธมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับเยอรมนีก็ ก่อนโควิดก็ 4.09% ส่วนอิตาลีก่อนโควิดก็ ฮะ อิตาลีก่อนโควิดปฏิเสธแค่ 1.3% หวังว่าคงกลับมาเท่าเดิมแล้วเนาะ โอ้ใครจะคิด เนเธอร์แลนด์ปี 2021 ปฏิเสธ 21.45% ฉะนั้นใครวีซ่าเนเธอร์แลนด์ไม่ผ่านลองขอใหม่นะครับ เขาจิตตกชั่วคราว ก่อนโควิดเนเธอร์แลนด์ปฏิเสธ 5.67% นอร์เวย์ ปีที่แล้ว 25.32% โอ้ แต่ก่อนโควิดนอร์เวย์แค่ 4.87% เอ๊ะเราว่านอร์เวย์ก็ผ่านยากอยู่นะแต่เปอร์เซ็นต์ก็น้อยแฮะ โปแลนด์โอ้ 30.94% นะครับใครวีซ่าโปแลนด์ไม่ผ่านปีที่แล้วขอใหม่ด่วน เพราะว่าก่อนโควิดโปแลนด์ 3.74% โอ้นี่เพิ่มขึ้น10เท่าเลยอ่ะ โปรตุเกสก็ใช่ย่อย ปีที่แล้ว 25% ก่อนโควิดโปรตุเกสแค่ 4.25% สเปนก็จิตตกปีที่แล้ว 13.6% แต่ก่อนโควิดแค่ 1.16% โอ้ ใครไปท่องเที่ยวก็ขอสเปนเลยนะครับ <laughs> ถ้าเดาว่าจะกลับไปเหมือนก่อนโควิดนะก็ขอสเปนเลย โอกาสไม่ผ่านน้อยมาก สวีเดน 32.29% ก่อนโควิดสวีเดน 10.13% เท่านั้นเอ้ยไม่ใช่เท่านั้นปฏิเสธมากกว่าคนอื่นเขาอยู่แล้ว <laughs> นี่ประเทศที่แฟร์ที่สุด และเราก็ละเลยเขาไป ก็คือสวิตเซอร์แลนด์ ขนาดปีที่แล้วยังปฏิเสธแค่ 5.76% สวิตเซอร์แลนด์ก็เป็นประเทศที่ได้วีซ่าง่ายกว่าประเทศอื่นไปซะแล้วทั้งที่ภาพพจน์ก็คือคิดว่าน่าจะผ่านยากซะอีก แต่วงเล็บว่าออฟก็ผ่านวีซ่าสวิสแล้วก็ได้มา1ปีนะครับในการขอครั้งที่แล้ว ส่วนก่อนโควิดก็คือ 2.38% ฉะนั้นแล้วปีที่แล้วใครที่ขอวีซ่าเชงเก้นแล้วไม่ผ่านนะครับไม่ต้องเสียใจเพราะว่าเขาก็คือไม่มีเหตุผลด้วย อยู่ดีๆจะไม่ให้ผ่านแบบว่าเขาเรียกนะ คือเข้มงวดเกินกว่าปกติอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นคือมันไม่ใช่ความผิดเราฉะนั้นถ้าลองใหม่เนี่ย อาจจะน่าจะกลับมาโอเคขึ้นกว่าเดิมแล้วแหละนะครับไม่ใช่ความผิดเราแน่นอนเป็นความผิดของการจิตตกอะไรสักอย่าง ฉะนั้นก็หวังว่าปีนี้ก็สถิติก็คงจะกลับลงไปเหลือน้อยเหมือนเดิมเนาะ ก็คือของเดิม3จุดกว่าเปอร์เซ็นต์ปีนี้ก็หวังว่าจะหล่นลงไปเหลือสัก 3% เท่าเดิมหรืออย่างแย่ก็อาจสัก4หรือ 5% นะครับครับตรงนี้ก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ